สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ และครั้งนี้มันมากับ superminipla ตอนนั้นยังตอนนี้ยังเป็น superminipla อยู่แหละเออ มันเป็นตัวที่ ผมยังไม่เคยเอาไปลงที่ไหนเลยนะครับอ่าตอนที่กล้ามาทำลายก็ตอนที่ทำสีตัวนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะฮะ แล้วก็ก็ โชวะก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมเดี๋ยวเล่าให้ฟังเหตุผลที่มันไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าอะไรอ่ะมาดูกันว่ามันคือใครนะครับ นี่ครับเขาก็คือ Victory robo นะฮะจากขบวนการ gogofive นะครับผม นี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้ทำกล้ามาทำไรหรือหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนจะนะหรือว่าหรือว่าถ้าทำก็คือช่วงเริ่มเริ่มทำก็จะไม่ได้ถ่ายทุกตัวอะไรอย่างนั้นนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำสีตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่าทำแทรกงานลูกค้าด้วยคือเราก็ทำงานลูกค้าไปแล้วช่วงจังหวะรอแห้งเนี่ยเราก็มันทยอยไล่ตัดไปค่อยๆทำไปทีละคันอะไรประมาณนี้นะ เราก็เลยเอามาลงในนี้ละกันนะครับที่ที่ไม่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยไม่ได้ดู <laughs> ไม่ได้ดูโกโก้ไฟนี่ไม่ได้ดูตอนนั้นตอนนั้นเลิกไปแล้วออกจากวงการไปชั่วคราวนะครับผมออกจากวงการไปติดหญิงอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ตามกลับไปดูด้วยนะเออก็ปล่อยผ่านก็แค่เห็นว่าอ๋ออ๋ออ๋อโกโก้ไฟอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอ่าเออหุ่นยนต์สวยดีนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วตอนที่เห็นหุ่นก็จำไม่ได้ด้วยของขบวนการอะไรนะ แต่ที่ซื้อเพราะว่าเพราะว่ามันสวยดีแค่นั้นเลยจริงๆเราซื้อเพราะว่าเราเห็นว่าว่ามัน คือตอนที่ภาพโปรโมทมันออกมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยพอมันรวมร่างแล้วอะ สวยว่ะเออเท่ว่ะ มันจัดแอคชั่นแอคชั่นอะไรได้ได้เยอะนะฮะแล้วก็คือเราก็ผ่านตามาด้วยแหละเออแต่แบบ มันที่ผ่านมามันจะเป็น ดี เอ็กซ์ ใช่ไหมพอมันมาเป็นเนี่ย SMP ปุ๊บเฮ้ย เอ้ยสวยก็เลยลองซื้อมาดูสิอ่ะก็นั่นแหละครับก็ซื้อซื้อมาลองตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะมืดตามัวมากเลยนะตอนนั้นคืออะไรที่มันออกมาต่อจากนั้นเป็นอ่าไลเนอร์บอยหรือว่าจะเป็นคุณพี่รถไฟคันใหญ่ๆที่เอาไว้เก็บพวกเนี้ยก็ซื้อซื้อหมดเลย ซื้อหมดเลยจนตอนนี้พี่รถไฟก็ยังไม่ได้ประกอบ <laughs> ก็ยังอยู่อย่างนั้นนะฮะ ว่าจะเอาไปขายแล้วแหละก็ไม่รู้จะขายได้ไหมด้วยนะเออ ไม่ได้ดูอ่ะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเออเหมือนหน้ามืดตามัวแบบว่าอ่าจิตวิญญาณ collector มันมานะตอนนั้นคำว่าครบคำเดียวเลยมันออกมาก็สร้างออกมาก็สร้างสร้างสร้างนะสุดท้ายก็ตาย <laughs> ไปประกอบไปแค่สองตัว เรามาดูจุดขยับของพี่เขาว่ามันเทพขนาดไหนมันอะไรที่ทำให้ผมต้องใจแตกต้องซื้อมันมาทั้งที่ไม่ได้ดูนะครับผมอ่าเริ่มจากหัวก่อนนี่หัวก็ทั่วไปนะฮะก็ต้องบิดได้ใช่ไหมบิดได้ปั๊บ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 อ่าอันนี้ก็นี่นี่ อ่าเงยได้นะฮะนี่ก้มได้เงยได้ มาดูที่ตัวก็เอเอเอวบิดได้ก็บิดได้ทั่วเลยนะฮะเอ ผงกนี่ผงกเออขยับเอวได้นิดหน่อยนิดหน่อยอ่าประมาณนึงแล้วก็แขนนะครับปืดก็บิดได้ทั่วไปบิดได้ทั่วไปบิดได้ทั่วไปอ่า อันเนี้ยอันเนี้ยส่วนใหญ่ชุกยุคหลังๆในการทำทำ SMP ของผมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวถอดให้ดูไอ้พวกเดือยพวกเนี้ยผมไม่ค่อยได้ทำสีนะครับผมเพราะว่า ที่ผ่านมาบางทีด้วยความขี้เกียจนะก็ก็ไม่ไม่บังเว้ยแล้วมันก็กลายว่าบางทีมันใส่แล้วมันมันฝืดมากเวลาใส่ก็ต้องแบบค่อยๆต่อยแหน่ให้มันได้นะแล้วพอพอทิ้งไว้เนี่ยมันก็แข็งใช่ป่ะทีนี้พอมันแข็งปุ๊บมันมาบิดมันก็ต้องมาเสียวหักใหม่นะครับ ก็เลย มีช่วงหนึ่งที่ก็ขี้เกียจบังกันแหละ พอทำสีเสร็จก็เอากระดาษทรายมาไถๆไถๆถูๆหน่อยนะฮะเออมันมันก็เออมันก็ได้อยู่เว้ยแต่หลังๆก็คือก็ก็บังเลยเพราะว่าบางจุดอะ ต่อให้ไม่ทำสีนะแต่ใส่แม่งแบบมันเอียดมากเลยนะฮะก็หลายๆคนก็ใช้วิธีเอาวัสลีนทาอะไรประมาณนั้นนะครับผมผมก็ใช้มั่งไม่ใช้มั่งก็แล้วแต่อารมณ์นะฮะบางทีก็เอาวัสลีนบ้างถ้าวัสลีนรู้สึกว่าคล่องไปแล้วผมก็เช็ดทิ้งแล้วผมก็เอากระดาษทรายขัดอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูจุดขยับกันต่อแขนเมื่อกี้หมุนได้นะฮะแล้วก็เออจือเอกลางได้อย่างนี้นะฮะแล้วเขาก็เพิ่มจุดขยับอื่นใดขึ้นมาให้เราด้วยนะฮะอย่างนี่นี่อ่ายกขึ้นมาเอเอคือลำพังแค่ยกแขนอย่างนี้ขึ้นมาก็ได้อ่าก็ได้แหละแต่ว่าเขาก็เพิ่มเข้ามาอีกให้มันนี่อ่าไงอ่าพับขึ้นมาอย่างนี้หรือถ้าจะไม่อยากจะพับอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะดูไม่สวยก็เน่เน่เอาขึ้นมาอย่างนี้ก็ดูไม่สวยเหมือนเดิม <laughs> ยกขึ้นมาอย่างนี้น่าจะดีกว่า เป็นไงมันเลยกลายเป็นแบบว่าเนี่ยมันมันไปเยอะมากกว่าเดิมอีกนะ งอเฮ้ยเออฮือนี่งอได้นะฮะนี่แล้วก็มีนี่ระบบข้อตรงข้อต่ออะไรอย่างนี้เลยนะแบบมันงอได้มันจะได้แบบพับไม่ได้น่าเกลียดเกินเลยนะอ่า บิดได้นะบิดได้ปึ๊บเอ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  แล้วก็มีไอ้นี่ฮะปืนดับเพลิงนี่นี่ปืนดับเพลิงจิ๋วนี่ก็พับมาปึ๊บเป็นปืนเอาไปยิงได้ ชิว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 ฮ่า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 แอะแอะขามาดูขา อ่าเวลาประกอบมันจะประกบตรงนี้สนิทนะฮะแต่ทีนี้พอเราแปลงเป็นหุ่นปุ๊บเราก็ต้องมาแงะอีกข้างๆนี่นะครับออกมานิดหนึ่งอย่างเงี้ยให้มันหลุดออกมาจากเดือยนะฮะเพราะว่าอะไรเพื่อว่ามันจะได้กางแขนกางขาอะไรได้มากขึ้นโอ้โอไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกก่อนเออ เอาแขนขึ้นมาแขนขึ้นมาอ่านี่มันจะได้ยกขาได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะอ่า เตะขา อืม อืมเดี๋ยวอืม ข้อต่อในในขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะซับซ้อนใส่เฟืองมาหลายอันมากนะฮะนี่นี่นี่เป็นไง เตะขาสูงได้แต่ว่ามุมมันก็อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับอ่าก็ต้องแบบหลบหลบมุมเอานะอ่า เผื่อใครแบบว่าอยากจะทำท่าอะไรพี่เลนพี่เลนหรือเปล่า แล้วก็ขาก็นี่ต้นขาก็ twist ได้เหมือนกันนะครับอ่างอเข่าโชว์หน่อย นี่อือ อยากจริงๆงอได้มากกว่านี้ถ้าเอาปืนข้างหลังออกเพราะเนี่ยมันติดปืนด้านหลังมันก็เลยแบบเนี่ยพองอปุ๊บมันก็เลยชนปืนนะฮะเอ เป็นไงเป็นไงเห็นถึงความเทพของจุดขยับเขาหรือยังนี่แล้วก็ปลายเท้านะฮะเท้าปุ๊บงออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะฮะอ่านี่ขึ้นขึ้นมาประมาณนี้ได้นะฮะแล้วก็ นี่งอกงักงอกงักอ่าเวลาเราจัดท่ายืนทางขาอะไรเงี้ยมันจะได้แบบงอได้เท้ามันจะได้แบบอ่าขนานไปกับพื้นอ่า เป็นไงเป็นไงเห็นจุดขยับแล้วสุดยอดปะล่ะสุดยอดปะล่ะ เนี่ยแหละครับและยิ่งอ่าตอนที่ซื้อมานะฮะสาเหตุที่ทำให้เราใจแตกโคตรๆก็คือไอ้ระบบการ แปลงร่างอะไรของเขานะการรวมร่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เนี่ยแหละเป็นตัวที่ทำให้แบบใจแตกขั้นกว่าที่ทำให้มันลามไปถึงตัวอื่นๆที่ที่ซื้อตามมานะเอออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแยกร่างก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็แยกเป็นรถทั้งห้าคันแล้วนะครับอืมเออเป็นรถสี่คันกับยานหนึ่งลำแล้วกันนะฮะ ซึ่งรถเนี่ยก็แยกตามสีนะครับก็แยกไปตามภารกิจของพวกพี่ๆเขานะฮะเออ รถแบบอ่าแต่ละคันก็ดูแบบว่าร่วมสมัยดีนะฮะนำสมัยมากนะดูมันไฮเทคไฮเทคยังไงไม่รู้นะครับ ดูแล้วก็ก็เท่ดีนะฮะแล้วก็อ่าในส่วนของตัวลูกล้อเนี่ยมันก็ทำให้มันมาหมุนหมุนได้ด้วยเหมือนกันนะเออ ซึ่งไอการทำสีสำหรับชุดนี้นะฮะโอ้โหอันนี้น่าจะเรียกได้ว่าก็ก็มีสติกเกอร์ช่วยบ้างเหมือนกันนะครับคือมันก็ต้องมีช่วยแหละ <laughs> ไม่งั้นบางทีมันบางอันมันไม่ได้จริงนะฮะอ่าอย่างง่ายๆเลยไอ้พวกสติกเกอร์อย่างตัวเลขพวกนี้เนี่ยก็คือผมใช้สติกเกอร์ของเขาแปะเลยนะฮะไม่ไม่ได้ทำบังพ่นหรือว่าเขียนนะเพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างสำเร็จรูปคือมันใช้ได้อะก็ใช้ไปนะครับแต่ว่าอย่างอันอื่นๆเนี่ยเราก็ทำสีนะฮะหรืออย่างอ่าอย่างยานของลำสีเขียวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเรียบ มันเรียบมันแบนมาเลยอ่ะมันมันไม่มีอะไรเลยเราก็เลยเอาสติกเกอร์แปะเอานะฮะเออแต่ว่าในในส่วนอื่นก็ก็ทำสีคือตรงไหนที่มันทำได้อ่ะก็ทำไปอะแหละ แต่ตรงไหนที่มันแบบมันไม่ได้จริงๆนะโดยเฉพาะพวกตัวหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นไอ้นี่หมดเลย ถ้าตัวหนังสือที่เขาไม่ได้ทำนูนมาให้นะฮะเออผมก็จะใช้เป็นสติกเกอร์แปะไปเลยนะครับผมเนี่ยตัวเลขอันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็อันนี้โลโก้หน้ารถนี่อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะฮะ ก็ใช้ผสมผสมเอานะเออตรงไหนบังพ่นได้ก็บังก็ก็แบบของตัวเองไงเราก็เลยแบบไม่ไม่ได้อะไรมากนะฮะก็เอาไปตามความเหมาะสมแบบทำยังไงก็ได้ให้ให้เราไม่ต้องเหนื่อยมาก ครับ อ๋อนี่ไอ้รถสีขาวเอ๊ะใช่ป่ะ คิดว่าใช่คิดว่าใช่นะ เนี่ยในตัวรถสีขาวไอ้ตรงตรงนี้ผมใช้สติกเกอร์แปะเลยเพราะว่ามันบังรอยรอยต่อนะฮะเออมันบังรอยต่อมันก็เลยแบบเออรู้สึกว่าสติกเกอร์มันมันมันได้อะก็เลยเอาสติกเกอร์แปะมันไปเลย น่าจะเป็นขบวนการที่ใช้ติ๊กเกอร์เยอะที่สุดแล้วมั้ง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบปฏิบัติการแปลงร่างของพี่เขาว่าแบบว่าเฮ้ยมันจอร์ดขนาดไหนมันอะไรขนาดไหนทำไมแบบว่าฉันถึงได้ชอบอะไรขนาดนั้นนะฮะเริ่มต้นจากขาก่อนนี่อ่ะเอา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 พี่หมายเลขห้าก่อนแล้วกันอ่ะไล่ย้อนกลับไปนะ อ๋อนี่วิ่งได้นะฮะนี่ด้านหลังด้านหลังนี่เปิดเปิดได้นะครับมันก็เปิดมาเปิดฟืดนี่มันก็จะแบบเป็นช่องเอาไว้เสียบข้างในมันจะมีรูเดือยนะฮะพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็พับพับมาลงมาปึ้ง อ่ะเอาไอ้นี่ นะครับพับขึ้นไปปืดอ่าได้ขาแล้วหนึ่งข้าง หมายเลขสี่ก็เหมือนกันนะฮะอ่าพับอันนี้ขึ้นไปก่อน ปืดเอพับขึ้นมาแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็เปิดออกมาได้เหมือนกันปืดซึ่งอ่าของสีเหลืองเนี่ยจะมีลูกเล่นเนี่ยนะฮะพอเราเราดึง ดึงออกมาเนี่ยมันก็จะเหมือนเปิดประตูเหมือนเมื่อกี้นะฮะแต่ว่ามันจะมีอีกอีกจังหวะหนึ่งที่เปิดออกมาปุ๊บแล้วก็นี่เป็นปากหนีบอ่า เอาไว้หนีบของได้แง่หนีบนิ้วแมงเลยนะฮะแล้วก็พับเอาลงมาเหมือนกัน ปึ๊บนี่ได้ขาอีกข้างหนึ่งแล้วนะฮะ ต่อไปก็เป็นนี่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็ พับลงมาอย่างนี้เลย ฟรืดมันจะยาวไปนิดนึงนะฮะก็ก็ค่อยๆพับพับเก็บเข้าไปซ่อนข้อต่อเข้าไป อือสึอือสึอ่าโอเคนี่ได้แล้วนะฮะแล้วก็แยกขาออกมา อ่านี่แยกขาออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกข้างๆเนี่ยต้องแงะมันออกมานะครับผมเพื่อที่มันจะได้ขยับขาได้ได้กว้างขึ้นนะ อ่ะ จึ๊ก เกิดจะแน่นขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่าโอเคออกแล้วหนึ่งข้าง อืม เวลางัดอ่ะต้องระวังนะพยายามจำว่าเดือยมันอยู่ตรงไหนเพราะงั้นคืองัดไม่ระวังเดี๋ยวเดือยมันจะหักก่อนนะ อ่าโอเค เอ วิธีการอ่าถ้าไม่อยากงัดให้มันหักนะฮะพยายามงัดมันใกล้ๆเดือยนะครับผมเออมันจะมันจะได้ลดความเสี่ยงในการหักอ่าทีนี้ก็ได้ขาปุ๊บเราก็เอาขามาเสียบนะฮะ เสียบลงไปสีเหลืองอยู่ด้านซ้ายนะฮะ เออที่เราจะเห็นว่ามันมีเดือยอยู่ด้านในใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นรูนะเออก็เสียบให้มันตรง ถามว่าเอ้ยทำสีไปแล้วงี้ไม่กลัวไม่กลัวมันเสียดสีเหรอมันมีมันมีเสียดสีอยู่นะฮะแต่ว่าเท่าที่ลองประกอบมาเนี่ยลองรวมร่าง สองสาม ครั้งแล้วอะก็คือเหมือนกับมันมีมันมีจังหวะห่างนิดๆอยู่นะฮะก็เลยทำให้แบบมันไม่ได้กินสีกันนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะพอมันเคลือบไปเนี่ยมันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งทำให้แบบมันไม่ได้เบียดมากมันมันก็จะไม่กินไม่ขูดแบบว่าเอาสีใดสีหนึ่งไปติดกันนะนะฮะอ่ะได้ครึ่งล่างแล้วต่อมาที่ครึ่งบนนะครับก็จะเป็นเอาคุณพี่สีแดงก่อนอ่าคุณพี่สีแดงนี่ก็ยกหน้าขึ้นมาปื๊ดนี่ แล้วก็ยกแขน ขึ้นมาปื๊ดนี่แล้วก็พับ รถอันนี้นะฮะพับมา อึ๊บนี่ พับขึ้นมานี้ปึ้ง อ่าแล้วก็กางแขนออกแยกแขนออกอึ๊บอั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 บแล้วก็ แยกมันออกมา อึ๊ตึง ตึงอ่า เฮ้ยก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วนะ ปั๊บ ปั๊บ ดึงแขนออกมาเล็กน้อยปืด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 อ่าแล้วก็พับลงมาพับลงมาเออ อ่า ข้างหลังเนี่ยนี่มันจะมีสลักให้ดันนะฮะก็ดันมันออกมา ปึ๊บเออมันก็จะมีหมัดออกมานะฮะเออ อีกข้างก็เหมือนกันดึงออกมา ดึงออกมาก่อน ดึงตรงๆนะอย่าไปยกเยกยกเยกนะเพราะว่าอันนี้มันทำสีเดี๋ยวมันจะเสียดสีแล้วสีมันจะถลอกแล้วก็ดันหมัดออกมา อืม อ่ะ ได้อันนี้แล้ว ก็มาประกอบรวมตรงนี้ข้างใต้ข้างใต้มันจะมีเดือยนะฮะซึ่งเดือยเนี่ยเดือยเนี่ยมันมันพับเก็บ เห็นป่ะมันมีเดือยตรงนี้อยู่นะฮะก็คือเดือยอ่ะเวลาแปลงร่างเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันพับเก็บเข้าไปได้นะฮะแต่เวลาพับออกมันก็นิดนึงนิดนึงนะต้องช่วยกันนิดนึง อืมอ่ะโอเค ออกมาแล้วก็มาเสียบนี่ข้างบนมันจะมีรูอยู่นะก็เสียบไปที่รูเลย โอเค โอเค มาที่ยานลำสุดท้ายสีเขียวเฮ้ อันนี้ พับขึ้นมาเอ๊ะใช่ป่ะอ่าพับพับขึ้นมาตรงๆ พับขึ้นมาตรงๆนี้นะปื๊ดอืมแล้วก็งัดไอ้นี้ขึ้นมา ปึ้ง งัดนี่ขึ้นมาปึ้งอ่า แล้วก็ยกเอาหัวขึ้นยกหน้ายานนี่นะฮะปื๊ดนี่ได้หัวแล้วแล้วก็เอาไอ้ขายานนี่ขึ้นมาปื๊บนี่เอาขายานนี้นะฮะพับขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ปื๊ดแล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปดันเข้าไปสุบอ่าโอเค แล้วก็เอามา ประดิษฐานลงมานี้ เท่านี้เราก็ได้ Victory Robo แล้วเป็นไง โคตรเท่ สนุกนะครับสนุกทุกครั้งที่เล่นอย่างที่เคยบอกว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันกลายเป็นว่ามันกลับมาเล่นหุ่นแปลงร่างอะไรพวกนี้มันสนุกนะฮะ ที่เราไม่ได้ไปไปซื้อ ดี เอ็กซ์ เพราะว่า ดี เอ็กซ์ มันเป็นมันเป็นงานเก่าแล้วนะฮะแล้วก็ ด้วยความที่ ผมอะเป็นคนที่จะไม่ได้วินเทจจ๋าอย่างที่บอกนะเราอยู่กลางเก่ากลางใหม่เพราะนั้นก็คือ อะไรที่แบบมันเล่นแล้วก็เราเราติดเราติดจับขยับเล่นเพราะนั้นพอรวมร่างแล้วมันแอคได้เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยอันเนี้ย น่าจะถูกชะตากับเรามากกว่าเราก็เลยหันมาเล่นลายนี้แทนนะครับอย่างที่บอกว่าซื้อซื้อครบสามตัวที่ออกนะมี Victory Robo Liner Boy แล้วก็คุณรถไฟนะฮะแต่ว่าประกอบทำสีไปแล้วก็จะมีแค่ Victory Robo กับ Liner Boy เพราะว่ามันเอามารวมร่างได้นะครับแต่ว่าคุณรถไฟเนี่ยยังยังไม่ได้ทำอะไรนะซึ่งตอนนี้ก็กำลังชั่งใจอยู่ว่าว่าจะขายทิ้งหรือว่าจะไปต่อดีนะครับผมก็ก็ยังลุ้นอยู่นะยังมีเวลาเยอะแยะพลาสติกมันยังไม่พังอ่ะ อีก สามสี่ปีอาจจะได้ทำเอามารีวิวก็ได้นะเออ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าก็ต่อกันที่ Liner Boy เลยละกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรวมร่างให้ดูด้วยนะเออ มาให้คะแนนกันเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับ เอาไปเลยนะฮะ ที่ สองอูฮูครึ่งครับผม ให้สองอูฮูครึ่งเพราะว่า อพอประกอบแล้วรู้สึกตรงตรงจอยขา อันนี้อาจจะเพราะว่าไปรวมร่างมาแหละ มันเลยทำให้จอยขามันค่อนข้างที่จะ หลวมนะครับผมเออแต่นอกนั้นน่ะก็อย่างที่บอกแหละ ไม่ได้ดูนะ แต่ว่าซื้อเพราะชอบมันสวยจริงตัวนี้มันสวยจริงนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ไปก่อนละจ้ะเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย